โอ้ยเบื่อจริงๆล้างมือเตรียมพร้อมคือ ปฏิบัติการได้ความสะอาดยากไม่ ปัดไปไปนะ ไม่นะ ความสะอาดไปเลย เชี่ยอะไรเนี่ย ฉีดสเปรย์ เอาไปกินไม่ เสร็จกูแน่ความสะอาดจัดไป เรียบร้อย สะอาดเต็มโลกอ่ะจะ กลับมาแล้วเว้ยไอ้เชี่ยไอ้ลบลบ แย่แน่เลยเว้ย วะ ฮะ อะไร อร่อยเอ้ยเอามาดิ ดี ไม่เขียบเชี่ย ไม่ไหวเว้ย ไอ้มึงต้องเก็บไอ้สัตว์อะ มึง เอามานี่ สัตว์เก็บดิ เอาไม่กูกินเอามานี่ก่อน เอามา เอ๊ะ มั่วหมดเอามานี่ เด็กแม่ง เอาไป มึงอะทำเอาผมอีกกัดอ้าว เอ้ไม่เชื่อหรอก จัดการแม่ง แม่งปลาเป็นตาไปเลยเฮียจะว่า แต่เอ้ย เอ้ยอะไรเชี่ย แม่งเอ้ยแม่งโอ้โหมาสะอาดก่อน เฮ้ยงานละละ คือขอถ่ายรูปหน่อยมาไปถ่ายรูปรายวันหน่อยฮะ ได้สิมาเลยมา ดีมากมานี่มานี่ไปไหน มา รอเป็นหนึ่ง สามโอเคได้แล้วโอเค มาได้เลยถ่ายไปเอามานี่เยี่ยมเลยจัดไป เอ้ย โอ้ยทับไม่ออกเอ้ย ไม่รับผิดชอบเถอะโทษเอ้ยถ่ายเลยมึงจะถ่ายยี่อะไรตั้งหนา มานี่โอ้ย จัดไปเป็นฮาทินี เอ้ยไม่ถ่ายเลยเว้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้า มึงจะกูถ่ายอีกเหรอปล่อยกูไอ้สัสปล่อยกู เฮ้ย เฮ้ยจะเชี่ยไม่เปิดดึงออกมาปล่อยกู ปล่อยเปิดเท่ ว้า ชิบหายแล้วกู ว้ากุญแจอยู่นี่ สวยแล้วเปิดนะ เปิด อย่าเอ้ย เฮ้ย ว้าว กูรักมึงขอบใจนะที่กูทำให้ความมีความสุข เกิดไม่เป็นไรฮ่าดี มานี่เตะบอลมาจัดไปเลยเอ้ยอาจจะเอ้ยแย่งกูเหรอนี่แน่เตะไปจัดไปอ่ะ มึงแย่งกูไอสัตว์ มึงเอาไปโอ้ เอ้าไม่น่าเลย เจ็บ โอ้ย อ่ะเอาขนมไปไม่เอากูไม่เอาเอาไปเก็บไอสัตว์เอาไปเก็บ โอ้ย ได้เลย ควรไปเตะยังเดี๋ยวก่อน ใครก่อนมานี่ ใครฮะ ไม่มีใครเล่นสุกวนเลยเกีย เตะใครก่อน เฮ้ย เอาแค่ถูกมาเตะก่อนไอ้ เฮ้ย มากูจัดก่อนละไอ้เหี้ย แย่นะแน่ ไม่ ซ่อมก่อนจัดไปอะไรกันนะ ได้ เอาไปนี่ แน่เพื่อนกินเข้าไป ฮะ ไม่จริงเหรอ โอเค เดี๋ยวจะไอ้เครื่องเตะมาเตะบอลให้แทนจิงเจอร์โอเค เอาไปกินไป เย้เย้เย้ เย้ เย้ ไม่มีใครเล่นกูเลย ไอ้เหี้ยฝนตกเวแล้วลบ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 เลยเข้า จ้า เป็นไงวะเอ้ย มานี่เลยอย่าเตะไปก็ขอให้ตายสัตว์มานี่เร็ว มานี่เร็วไอ้สัตว์มานี่ มาดิมาดิเตะแม่งเลย อ่ะเอ้ย ไม่นะเตะไปโอ้ ตัดเลยเตะอีหมี มึงไปละกัน เหี้ยเอ้ย ขนมเอ้ยยาของกูอ่ะเชี่ยมึงสาดหน้ากูไอ้เหี้ยหลบแล้วดีแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้รอดไปทีทำไงดีอ่ะไม่รู้อาจจะ เฮ้ยมองก่อน โอ้โห นี่เอ้ยเวรแล้วยา ว้าเหี้ยยาช่วยด้วย เตะบอลมึงซื้อกูแน่ไอ้คุณเอามาเอาสักหมัดมานี่เอ้ยมึงเอากูคืนมาเอามา ท้าใครก่อนดี เอาไป เอาไปกิน ยา ย อ้าย ออกแล้วเย้สำเร็จเว้ยจะ เยี่ยเยี่ย เฮ้ยมาติมาศึกดวลกันไหม มึงก็โดนมึงก็ มาเลยมาดิสัตว์ยา ไม่นะไม่นะเอาไปเกณฑ์เอาไปเยี่ยอย่านี่แน่มึง มาดิมาดิมาดิ มาดิเย่มาต่อยกันมามามา เย้ มานี่ ไป อ่ะ โอ้ไอ้ไปดิไปดิมาดิมาดิอ่ะ มาเย้ อืม อืมฮ่าฮ่า มาจะเหยื่อไอ้ สุดยอดขนาดนี้เลยเนี่ย อืม เออว้าว ลงไปแข่งกันไหม เยอะเกินไม่ได้กูไม่แข่งไอ้สัตว์เอ้ยล้ม เออขอร้องเถอะ ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยได้สิ มาสิมึงอะมึง สัตว์กู มึงเจอกูแน่อ่ะ เยี่ยมเอาไปกินไอ้สัตว์เอ้ยย่าเย็ดแม่งเอากูเปียกไอ้สัตว์หายเอ้ย มานี่มานี่มานี่เว้ยย่าย่าย่า เอาไปกินเอาไปกินย่าย่าหามเปียกหามโอ้จะ เฮ้ย ฮ่าดีแล้วดี เย่ขอบใจ ทำไงดีอาจจะ เบนเอาเมียก็กำลังดูแลตุ๊กตาฉันอยู่ นี่ มีอุปกรณ์หนึ่งอย่างเอาไปเลยไหมยาว งานเอาไปเลย เนี่ย เอาไปฉีดได้เลยฮะเรียนเดียวเหรอดูนี่ ให้เราไปจุดหนึ่งไปก็แล้วก็ไปบีบบอลให้มันเจ็บใจไงล่ะ ว้า ดีละ เอ้ยนี่แน่มึงเดี๋ยวกูฉีดน้ำก่อน เหลือน้อยแท้ โอ้จะ เชียเฮ้ยเร็วเร็ว มึงดูเฮ้ยเฮ้ยรีเร็ว เหี้ย โอ้ยโอ้ย เอานี่เลยเนี่ย ได้เลยโอเคจัดไปเลย ไปยิงก่อน เนี่ย ขอร้องอย่าให้เดือ เย้สำเร็จเลยอาจจะ อ่ะ ขนมกูของปวดจะเสร็จแล้วเนี่ย ปวดกูเลยเฮ้ยเนี่ย ขนมกูสกปรกไม่เป็นไรละ อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องบอกแล้วแต่ไปละ ฮ่ายรอไปทีนี่ได้กินขนมทำความสะอาดก่อนละ เออเลยเอาความสะอาดบนหัวเถอะเนี่ย เอ้ยเสร็จแล้วกูขยันเลยเหี้ย ไหนเหลือ โอ้ได้เลยเดี๋ยวกูไปเช็ดให้ไปแล้ว เช็ดก่อนจะ อะไรเนี่ย ออกสิ ไอ้ลีเหี้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เวรแล้ว โอ้ยเวร ใครทำเนี่ยใครทำไม่รู้กันเลยอ่ะดีกว่าแล้วเดี๋ยวมา ไม่ดีเลย ว้ายอย่าอะไร เฮียแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยชิบหาย เว้ยเร็ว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 หาเร็ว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 เข้าเร็วเข้าเว้ย เฮ้ยแบบนั้นกูจะอ่ะเฮ้ยเฮีย แบบนี้อะไรจัดไปแน่โอเคกูเป็นมืออาชีพก็ต้องเช็ดแหละไอสัตว์นี่แน่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยจะ ฉีดเอาไป เยอะ <laughs> ไม่นะเฮียอะไรเนี่ยโอ้ย สุดยอดเลยเนาะ จะ เวและไม่ เร็ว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 บิดบิดบิด เหลือฉี่เข้าไป แล้วก็ นี่ เย้แล้วจะอ้าวเหี้ย ไม่ไอ้แห้ง ไอ้แห้ง โอ้ย โอ้ย ไอ้ จะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยหำกูอยู่ หำกูเลยอาจจะ เฮ้ย เวแล้วเอ้ยไปเอาก่อนปั๊บเลยที่จะ เสียเวลากูเยอะ เฮ้ยเละ เฮ้ยเบื่อโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสำเร็จแล้วเออออกแล้วกูออกแล้วกูมาแล้ว เนี่ยไอ้นับสบายใจเฉิบจะเอาอะไรเนี่ยเฮียเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยนะ เวรแล้วใครคนทำ กูกลับมาแล้ว เออลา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 จะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วเธอ กลับมาเย้ยแย่เลย เย้ย รอดไปจีเอาจะเฮ้ยเจี๊ย เฮ้ย สองคู่ นี่ เอาไปทำต้องอาจ